Bangkok gossip กระซิบ
อย่างนี้มันต้องตบตบตบอย่างเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปมาในมาดนางร้ายพร้อมกับรายการ Bangkok Gossip กระซิบวันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปมีนัดกับ3นางร้ายค่ะว่าเขาเนี่ยจะโชว์อาการยังไงบ้างถ้าเกิดเขาเห็นพระนางเนี่ยเขากำลังเข้าด้ายเข้าเข็มกันเขาจะกรีดร้องเขาจะกรีดต้องไปตามสัมภาษณ์นางร้ายคนแรกกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมก๊อฟแก๊ปเห็นเนี่ยจะตบให้ดูเลยไม่เคยกลัวใครหรอก
ส่วนคนที่ร้ายที่สุดแล้วก็ต้องยกให้กับสาวเมนิสาชนคนนี้
สวัสดีค่ะน้องเมฆค่ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นคุณแล้วก็นึกถึงแต่บทร้ายเนาะ
ใช
เรื่องล่าสุดก็กระดาษรักก็ร้ายอยู่
่ กระดาษอะใช่ที่สุด
เธอมาแย่งพี่ดอมของฉันไป
เอ้าช่วยไม่ได้เนาะ
วันนี้มัดใจเยซุปตานะคะที่มารับบทก็ยังร้ายเหมือนเดิมถามจริงชีวิตเนี้ยเป็นคนร้ายไหมคะ
ร้าย ชีวิตจริงเป็นใสๆเลยอะค่ะ
ปลอมปลอม <laughs> สมมติเอาแบบว่าแสดงทางสีตาดีกว่านะสมมติว่าร้ายแล้วแบบหมั่นไส้เกลียดลองสิกูตบคืนนะ
ว่าอะไรไม่ชอบเนาะไม่ชอบ
ไม่ใช่หมายถึงไงหมายถึง
มองแบบ
โอ้โห อันนี้คือแค่รู้สึกแบบว่าเหยียดดูแบบว่าไม่ชอบพอยัง นานจังจะให้เล่นอีกทีหนึ่ง <laughs> อีกแบบหนึ่งคือแบบออกเสียงด้วยกรี๊ดด้วย
หยุดเดี๋ยวนี้นะฉันไม่ชอบหยุดเดี๋ยวนี้นะ
นางทำได้หมดตอนนี้ดิฉันชอบนางมากนางสวยเปรี้ยวเข็ด
เรื่องร้ายแล้วยังไม่จบแค่นี้นะครับพักสักครู่และช่วงหน้ากลับมาดูความร้ายของนางอื่นกันต่อ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาชมความร้ายๆของนางอื่นๆกันต่อเริ่มจากสาวแนตตี้กันก่อนเลย
ถามนิดนึงว่าตั้งแต่เล่นละครมาเนี่ยคุณเคยสักครั้งไหมคะได้รับบทดี
เคยแบบเรื่องแรกอะค่ะ แล้วก็เรื่องที่สองนอกนั้นก็คือไม่มีดีเลย เป็นร้ายแบบทุกอย่างเลย
ร้ายแบบไหนที่น้องแนตตี้ชอบร้ายแบบแสดงอารมณ์หรือว่าร้ายแบบเก็บอารมณ์หรือว่าร้ายแบบ comedy
จริงๆอะร้ายแบบ comedy บางทีถ้าสมมติเรามากองอะบางทีเรายังแบบอารมณ์ไม่ดี
อ้าว ค่ะ
energy มันไม่พออย่างเงี้ยเราก็ต้องร้ายแบบเก็บอารมณ์อะเหมือนแค้นอะเหมือนแบบ
อืม
feel แบบ คือใช้ตาอะไรอย่างเงี้ย
นี่ดูสิขนาดยังไม่ได้บอกให้นางทำ สมมุตินะคะเรากำลังเห็นพระเอกเดินมาค่ะกับคู่ขาของเขา1 2 3โอ้โห อ่านมาทางนี้ด้วยให้ลองอีกแบบหนึ่ง
โอเค
กรีด1 2 3โกรธมาก โอ้โห สุดท้ายค่ะ
ไม่ได้นะคะไม่ได้
ฝากผลงานนิดนึง
ตอนนี้นะคะมีเรื่องยมทูตกับผู้สาวนะคะเพิ่งถ่ายจบไปนะคะแล้วก็เรื่องมัดใจยายซุปตานะคะแล้วก็มีเรื่องชายแพทย์สยานะคะกำลังจะเปิดกล้องอีกเรื่องหนึ่งคือรากแก้วค่ะ
วันนี้เรามาบวงสรวงมัดหัวใจยายซุปตารับบทเป็นใครคะ
รับบทเป็นเอมมี่ค่ะ สาวสวยแซ่บแล้วก็ยั่ว
ต้องทำการบ้านเยอะไหมคะ
พยายามศึกษาดูว่าแบบคนที่เป็นนางแบบพริตตี้อ่ะเขามีจริตจักร้านยังไงอะไรอย่างนี้แต่ก็คิดว่าไม่ไกลตัวเท่าไหร่
ร้ายลึกหรือว่าแบบร้ายแวดคะ
มีความลึกนิดๆมีความแสบอยากจะได้พี่ป๊อปในเรื่องอะค่ะ ก็ทำทุกทางให้ได้เขามา
อยากให้ลองเล่นแล้วรู้สึกว่าโกรธแล้วแบบกรี๊ดแต่แบบไม่ต้องออกเสียงอ่ะ1 2 3แล้วถ้าเกิดว่าได้ออกเสียงออกมาล่ะ สุดท้ายฝากผลงานของตัวเอง
ก็เรื่องนี้นะคะมัดหัวใจยายซุปตา ก็จะบอกว่าซุปตาจริงๆ ทั้งพี่เจนนี่แล้วก็น้องกัฟแล้วก็นักแสดงอีกมากมายหลายท่านเลย แล้วก็เนื้อเรื่องสนุกเหมือนเกาหลีต้องติดตามดูนะคะ
Bangkok Gossip กระซิบ